อุ้ยเอามีกำแพงเมือง แล้วเราจะเอาม้าสไลด์เข้าไปยังไงอะครับเนี่ย แปลกๆมีกำแพงเมืองครับผมโอ้ทำ mini stun ด้วยโอ้แล้วสายฟ้าหนักตรงนี้มากเลยครับผมผมจะทำการสายฟ้าเข้าไปที่แผงหลังของเขาเลยแล้วกัน นี่ไงและ ultimate ฆ่าตัวธนูเขานี่โอ้โหดูดูดูยังแบกยังแบกดูครับดูเกราะพี่ตะกอนยังแบกมาดิครับมาดิครับนี่ยิงลำแสงมาจากข้างหลังยังไงครับไถไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วทหารม้าเรากำลังตีธนูนี่หวานหวานเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักรัดไรและวันนี้นี่ครับคุณอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊ก Origins นะครับผม โอ้โห วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องสามก๊กนะครับพาทุกๆท่านเนี่ยไปสุ่มหากระชานะครับหาขุนพลในตำนานนะครับตัวเก่งๆจากจกก๊กงอก๊กมากันหมดนะครับผมผมบอกเลยว่าวันนี้มือของผมเนี่ยจะพาทุกๆท่านนะครับไปสัมผัสกับตัวแลนะครับสั่งได้ดังใจราชาตู้เลดมาเองอ่าและวันนี้นี่ครับหลังจากที่เราสุ่มกระชาเสร็จแล้วเราจะพาไปชมระบบเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี พี นะครับ พี วี อี เนื้อเรื่องหรือแม้แต่กระทั่งไปกระทืบไปตีเมืองนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยผมต้องบอกเลยว่าระบบของเกมเนี่ยมีหลากหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะครับผมทั้ง skill combo ความสามารถของตัวละครและก็เขายังมีนักเวทอีกด้วยนะครับผมนักเวทเนี่ยมีความสามารถข้างล่างทุกคนเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นสายฟ้านะครับผมอาคมสายฟ้านะครับผมจิตวิญญาณศึกนะครับตรงนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยสามารถเป็นคนกดเองได้หมดเลยหรือว่าไปแม้กระทั่งปักษาอัคคีนะครับเป็น skill ultimate ที่เราจะสามารถกดได้หมดเลยและเราเองก็จะสามารถพัฒนาตัวนักเวทของเราเนี่ยมีให้เลือกเล่นนะครับหลากหลายตัวละครอ่าอันนี้เราพัฒนา skill ได้นะครับซึ่ง skill เนี่ยเราสามารถที่จะนี่เลยอัปเกรด skill นะครับผมหรือว่าเลือกเพิ่มดาว skill มาใช้อาทิเช่นอันนี้เห็นไหมครับดู preview นี่เขามี skill ไปทางสายฟื้นฟูพายุลมนะครับผมหลากหลายตัวละครน่าสนใจเลยจิวยี่ก็มานี่นะครับผม skill สุดยอดนะครับมาจากอัคคีนะครับวีหกนะครับผมยิงธนูออกมามีกอง buff เพิ่ม damage นะครับโหหลากหลายอย่างให้เราได้เล่นเลยอ่ะทุกๆคนอยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับไปเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับบันทึกลับสามก๊ก Origins กันเลยครับผมบันทึกลับสามก๊ก Origins เนี่ยเป็นภาคต่อจากบันทึกลับสามก๊กเกมมือถือ Card RPG ดัดแปลงเนื้อเรื่องมาจากนิยายสามก๊กนะครับโอ้ทำให้เพิ่มความน่าสนใจนะครับมีเนื้อเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเพิ่มตัวละครเข้ามาตาม rate และช่วงเวลาต่างๆตัวเกมเนี่ยนะครับผมจะให้เราเนี่ยจัดทัพนะครับซึ่ง ทัพของเราเนี่ยจะมีหลากหลาย skill เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลโล่นะครับทหารราบนะครับพลทหารต้องบอกว่าทหารม้าเนี่ยมีสองอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารม้าเบานะครับผมทหารม้าหนักนะครับผมธนูหรือแม้แต่กระทั่งกุนซือทุกคนจะเห็นเลยเห็นไหมครับว่าทุกตำแหน่งเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษติดตัวมาอาทิเช่นนะครับม้าเบาเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อพลอาชาเบาเนี่ยโจมตีไปที่เกาทันหรือกุนซือนั่นหมายความว่าธนูหรือว่ากุนซือจอมเวทเขาอะนะครับข้างหลังอะนะครับจะทำให้นะครับมีอัตราการคลิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทีนี้เชื่อมโยงไปถึงการ gameplay ที่น่าสนุกมากครับทำให้เราเนี่ยสมมติว่าผมจะมาตี quest เมืองนี้ใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดทัพนะครับเราสามารถที่จะดูได้นี่นี่นี่เห็นไหมทัพของศัตรูนะครับเราดูข้างขวาเลยเราสามารถเห็นเลยว่าบนกับล่างเนี่ยโล่งบนเนี่ยโล่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวอะไรที่เราจะชนะนี่เลยครับเอาม้าขึ้นไปเลยแล้วม้าที่ไปต้องเป็นม้าเบาเพราะม้าเบาเนี่ยจะคลิธนูแล้วก็กุนซือได้ดีมากๆนึกออกไหมหลังจากนั้นนะครับสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยมีโล่แล้วก็ดาบนะครับผมซึ่งดาบทหารราบเนี่ยเขาจะโจมตีแรงปกติอยู่แล้วโล่นี้ก็จะถึกอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาธนูมาละลายก่อนเลยครับผมเอาธนูมาละลายเขาเรียกว่าช่วยกันตัดกำลังแล้วก็เอาเวทมาละลายก่อนจะสังเกตได้ว่าเกมนี้เขาพิเศษมากๆเลยตรงไหนครับคุณเนี่ยจะมีช่องให้คุณจัดทัพเนี่ยสี่คูณสี่นะครับผมไม่ว่าคุณจะมีนะครับธนูนะครับทหารม้าสองกุนซือก็สามารถที่จะจัดประยุกต์ให้เข้ากับทีมของเราได้นะครับผมอ่าแล้วเราก็เลือกนักเวทของเรานะครับให้เข้ากับ comp และก็ combo อ่าโอเคอยากไปดู gameplay แล้วใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันก่อนหาทีมโหดๆตัวโหดๆแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นไงเออเอ้ยอยากไปพูดถึงตัวละครอีกนิดนึงก่อนจะไปหากาชานะครับผมเอาละครับก่อนที่เราจะไปหาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยได้จัดเตรียมขุนพลดังจากสามก๊กมากว่าหนึ่งร้อยตัวละครนะครับจะสังเกตได้ว่ามีเยอะแยะหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวละครยอดฮิตนะครับผมอย่างลิปโป้ นี่ก็มานะครับผมเออกวนอูก็มานะครับผมเตียวหุยก็มานะครับผมโอ้โหตั้งโต๊ะนะครับมากันหมดนะครับมีแต่ตัวละครเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่าครับผมโอเค let's go เอ้ยมีพัดแบบนี้ ขงเบ้งแน่นอนเดินมาประจำตำแหน่ง นี่ไงใช่เลยบนโต๊ะเป็นกองทัพ เคลื่อนทัพไงเป็นคนสั่งการ ตั้งโต๊ะสู้กับใครเอ่ยกวนอีผิง โอ้โหดวลกันแบบหนักแน่น เอฟเฟกต์ภาพโคตรสวยเฮ้ยแล้วกำลังจะเสียเปรียบนี่เหมือนโยนกองกองของศึกบอกให้โอ้กวนอูออกไปช่วยครับผม นี่มีการสั่งทัพแล้วแยกออกเป็นสองฝั่งตีโอบล้อมโอ้เสียเปรียบมากๆเลยตอนนี้ แล้วกำลังจะ ฝ่ามาแล้วฝ่ามาแล้วพี่บอกเลยรับคมดาบไว้ครับผม ถึงกับล่วง แทบแตก โอ้หาธนูมาอย่างนี้ โอ้ต้องถอนทัพแล้วมั้ง โอ้ลิปโป้อยู่เบื้องหลังครับผมยิงเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ยิงแบบฟ้ามืดอะฟ้าจากที่สว่างมืดอะ นี่ไงโอ้โหขงเบ้งคิดไว้แล้วไงจูกัดเหลียงซะอย่างคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวเขาต้องซ้อนแผนมาเมื่อกวนอูไปช่วย โอ้ก็เลยให้มาเท่งนะครับเข้ามาดวลหนึ่งหนึ่งเลยละกันมาดิฝ่าวงล้อมเข้าไปเลย นี่ใคร ใครครับ ใครครับ ทรงอย่างนี้ น่ารักที่สุดในปัตตภีอย่างนี้โหตาโคตรเข้มเตียวเซียนแน่นอน ใช้เวทเข้ามาโอ้โหอันนี้ เรียบร้อยฝั่งเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ ยิงระเบิดมาครับ นี่ ขงเบ้งก็ไม่ยอมพินเจ็ดสายไปดีไอ้น้องวางกลยุทธ์สู้ศึกพิชิตแดนสามก๊กบันทึกลับสามก๊ก Origins ดาวน์โหลดเลยโอเคมาครับผมวันนี้นะครับผมได้เตรียมมาเยอะมากเลยสำหรับการสุ่มกาชานะครับ preview กันก่อนเลยนะครับผมวุยก๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาทูโจหยินนะครับเดี๋ยวเจอเราแน่นอนนะครับผมจกก๊กนะครับมาฮงตงโอ้โหฮงตงโคตรเท่เลยอ่ะตัวนี้ผมบอกเลยเป็นสายธนูที่ยิงแรงมากๆและผมอยากจะอธิบายอีกนิดนึงนะครับ skill ของตัวละครเนี่ยมีการเชื่อมความสัมพันธ์กันด้วยนี่ห้าขุนพลพยัคฆ์นั่นหมายความว่าอะไรเมื่อเรามีจูล่งเตียวหุยกวนอูรวมถึงฮงตงด้วยนะครับรวมถึงม้าเฉียวเนี่ยเราจะได้ skill พิเศษด้วยนะครับผมนี่เลยเมื่อครบสามคนเมื่อครบห้าคนนะครับ damage กันแบบบึ้มบั้มนะครับบวก add damage ไปยี่สิบนะครับผมว้าว skill พิเศษนะครับ skill พิเศษโอเคงอกกครับผมมากันหมดครับผมจิวท่ายนะครับผมโลซกนะครับผมลิบองนะครับมากันหมดนะครับผู้กล้าก็อย่างที่รู้กันครับตั้งโต๊ะนะครับผมมาเทงนะครับกงซุนจ้านปะเดี๋ยวเราไปเปิดแบบที่เผลอกันไปก่อนเลยแล้วกันนี่ว้าวว้าวว้าวกระชาโคตรเท่ เอ้ย มาว่ะสองดาวนะครับผมงันเหลียงโอ้โหเขาบอกว่าหนักไปด้านการโจมตีนะครับผมไม่ค่อยเก่งอินเท่าไหร่ยังไม่ได้ดู skill เลยสองตัวโอ้ไม่เห็นเหรอไหนอะเอามาสุดท้ายเหรอนี่แถมเหรอครับผมธนูนะครับผมเป็นเสี่ยวเกี้ยว โอ้โหมาสองตัวละครแต่เราลุ้น
There's always time for a spot of tea.
สามไง เออ damage ต่อเนื่องครับผมพลทหารงอกกแต่ว่านะครับไม่ต้องรีบตกใจนะครับเพราะสิ่งที่เราจะลุ้นเนี่ยก็คือ เอส เอส อาร์ อันนี้ เอส อาร์ มายังอลังการขนาดนี้เอาปิดก่อนอันนี้ เอส อาร์ มายังอลังการขนาดนี้นะครับผมป่ะเกมต่อ โอ้เตียนอุยมาแล้วครับผมแทงของเราเตียนอุย อุยก๊กครับผมเตียนอุย เอส เอส อาร์ ตัวแรกของ ไอ ดี ครับผมผมบอกเลยว่าแทงดูดซับ damage อย่างดีครับตัวนี้อ่าดาวเดียวก็โชว์อะไรครับเนี่ยเออมันยังมีดาวเดียวที่อยู่ใน tier ด้วยเล่าปี่ก็อยู่ดาวเดียวนะทุกคนเออมันยังอยู่ใน tier ที่สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะครับยังเก่งขึ้นไปได้อีกนะครับผมอ่ะต่อไป กดเลยละกันหนูหมูดาวส่ง ออกมาแล้ว ขุนศึกนั่นก็คือ โอเค ยาวๆไปอีกสักสิบ โอ้ยอาก็โชว์งั้นเหรอผมว่านะครับตัวที่เราได้ใหม่อ่ะอันนี้เป็นผลึกไงก็จะจะไม่โชว์นะครับแต่ตัวไหนที่เราได้เพิ่งได้ครั้งแรกอาจจะโชว์
But not to the point where I discard.
อ่าต่ออีกหนึ่งโลครับผม โอ้โหอันนี้เหมือนจะซ้ำทั้งหมดเดี๋ยวนะผมว่าแปลกๆแล้ว เออผมว่าแปลกๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักรอบดิไป เออโคตรเท่เลยฉากเนี้ยอย่างชอบ นั่นก็คือ สองโอ้ยสามดาวมาโจฉอง นี่โอ้โหแปลนแปลนอยู่บนอยู่บนช้างด้วยนี่ครับผมช้างช่วยศึกนะครับผมชะงักเป็นพื้นที่นี่มาจากวุยก๊กเราได้สามดาววุยก๊กมาสองตัวแล้วนะครับทั้งอินแล้วก็แท้งนะครับผม เอาเรื่องว่ะ ผมว่านะมันต้องออกเว้ยอย่าเปิดแบบปฏิติประต่อเว้ยเกมจะไม่เลือกเราเราต้องดูฉากนี้ตัวละครแม่งถ้าดูฉากนี้ตัวละครโหดๆมาเต็ม นั่นก็คือ นี่ไงโอ้โห ยังสองดาว เอสอาร์
My music is for my own ears.
กุนซือ บัฟ เอส พี ดี ครับผมต่อไป เอ้ยเดี๋ยวเราได้ซ้ำเหรอเนี่ย อ้วนสุดครับผม
Anything is better than a tyrant, even another tyrant.
ไป เลขสี่โล โอเคปะ เออ สามดาวไปไหนขออีกรอบ
I am the one and only great Asgard.
ครับผ ม โอ้ยแปลกๆเตียนอุยมาอีกหนึ่งครั้งนะครับตกมาเป็นผลึกนะครับผมได้ซ้ำสองสามดาวตอนนี้นะครับผมเราได้เตียนอุยมาแล้วซึ่งมันยังขาดโจหยินกับเคาทูนะครับถ้าเรายังจะทำแบบ combo นะครับทำ combo ให้ครบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมบอกเลยว่าอ่าวุยก๊กเราเนี่ยออกโคตรเยอะเลยนะเออโอเคไปต่อ ขอ full combo หน่อยสิ จะไปลงทัพ นั่นก็คือเขาทู ยังเงียบอยู่อ่ะสุดท้ายโลสุดท้ายไป กดเลย นั่นก็คือ ชิหลง
I was fortunate to meet an understanding lord.
วุย ก๊กอีกแล้วอ่ะเพิ่มขวัญกำลังใจคิทรงพลัง เออโอเคก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้มาเยอะพอสมควรมาจัดทัพกันดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวเรามาปั้นนะครับผมเตียนอุยกันก่อนเลยดีกว่า up level ไปก่อนเลยครับผม ตันที่สี่สิบห้านะครับผมจัดไปเลยชุดใหญ่อ่าเรียบร้อยนะครับหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มผู้นำทัพอันนี้เราจะสามารถอัพสมุนของเราได้ด้วยนะครับผมก็คืออ่าพอเวลาเราเป็นตัวละครหลักของเราเนี่ยเราจะมีทัพที่เราควบคุมอยู่ด้วยนะครับซึ่งนี่เราสามารถที่จะอัพได้ด้วยนะครับเราก็ฝึกฝนไปได้เลยนะครับผมโอเคยกระดับตรงนี้ก็คือชุดอุปกรณ์นะครับผมสามารถจะสวมใส่ได้เลยนะครับอ่ะไป โล ประดับ เพิ่มดาว นี่เราใช้เศษของตัวละครนะครับในการอัพดาวได้มาซะเยอะเลยพลังโจมตีด้วย แม็กเลือดใช้ทีละสิบเศษนะครับผม อ่ะมานี่ครับหลังจากเราได้ปั้นเตียนอุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปขย่ำกันเลยดีกว่าเอาละครับผมนี่ไงที่ผมบอกนะครับผมเราปลดล็อกเรียบร้อยราชวงศ์ฮั่นนะครับอย่างที่ผมบอกนะมันจะสามคนก็ได้ห้าคนก็ได้มันแล้วแต่ไงมันจะได้คละกันเพราะไม่งั้นถ้าห้าคนตลอดเนี่ยอีกสองตัวเราจะไม่ฟรีสไตล์ไงนึกออกปะเราจะใช้เป็นอย่างนี้เลยแท้งชนแท้งนะครับผมดาบชนดาบแล้วก็ให้ทหารม้าของเร็วของเราเนี่ยวิ่งไปจัดการพลธนูของเขานะครับผมแล้วเอาตัวเวทปั่นป่วนช่วยตัดกำลังจากข้างหลัง ตอนนี้นะครับนี่เลยเรามีราชวงศ์ฮั่นนะครับผมมีห้าตัวละครที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่ง combo นี่เกาทันเผาไหม้นะครับผมนี่เลยสองตัวละครนะครับผมบอกเลยว่า two combo let's go ลุยเลยละกันเตรียมโดนพี่สลายก่อยได้เลยไอ้น้อง โถม อุ้ยเอามีกำแพงเมือง แล้วเราจะเอาม้าสไลด์เข้าไปยังไงอะครับเนี่ย แปลกๆมีกำแพงเมืองครับผม โอ้โหเราเหลาเร็วมากเราเหลาเร็วมากโอ้ศัตรูเรียกหุ่นยนต์มาข้างหลัง โอ้ทำ mini stun ด้วยโอ้เราสายฟ้าหนักตรงนี้มากเลยครับผมผมจะทำการสายฟ้าเข้าไปที่แผงหลังของเขาเลยแล้วกัน นี่ไงและ ultimate ฆ่าตัวธนูเขา จะได้ไม่ burst เราเกินไปโอเคดีทะลวงเข้าไป โอ้อันนี้ปั่นป่วนโคตรๆเลยอะหุ่นของเขาอะหุ่นไม้อะสายฟ้า ตัดกองกำลังโอ้โหแล้วนี่เห็นไหมครับมีรูปดาบขึ้นอย่างนี้ทหารม้าของเราโคตรได้เปรียบเลยเข้าไปจัดการแผงหลังนี่ไง เอ็ม วี พี you know เอ็ม วี พี ตัวนี้พี่ปั่นมาเองไอ้น้อง you know เอ็ม วี พี เออโคตรสูตรเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูโหมด พี วี พี กันบ้างนะครับจะมีทั้งสนามประลองแล้วก็ยอดเขาประลองยุทธนะครับตรงนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นการต่อสู้แบบนี่เลยนะครับผมจะเป็นการจัดแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาให้ชมสนามประลองก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีผู้กล้าเยอะแยะมากมายนะครับผมเล็งมาแล้วไอ้ตัวเนี้ยเคี้ยวง่ายสุดครับผมไปเริ่มเลยแล้วกันโหโคตรเท่ลิโป้ลิโป้เป็นทหารม้าหนักด้วยนะครับโคตรเถื่อนตีครั้งแรก damage โคตรแรงอะ ในนี้เหมือนจะเป็นการใช้ skill auto ทั้งหมดเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เพื่อการเท่าเทียมกันนะครับผมนี่โหดูดูดูยังแบกยังแบกดูครับดูกรอบพี่ตะกอนยังแบกโอ้เขาใช้ตัวเดียวกับเราเลยนะครับ มาดิครับมาดิครับนี่ยิงลำแสงมาจากข้างหลังยังไงครับไถไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วทหารม้าเรากำลังตีธนูนี่หวานหวานเลยครับอย่างกับเคี้ยวอย่างกับเคี้ยวเคี้ยวอะไรดีที่มันนุ่มอะมัสเมโล่ละกันแตก สบายสบายกระจัดกระจายไปดิน้องอะเลือกครับผมสามใบนี้นี่ครับเป็นของรางวัลทั้งหมดเอาใบแรกเลยละกันโอ้ ได้ตั๋วกาชามาอีกสองใบ
Wow.
อืมดวงอาจจะดีนะเนี่ยไปเปิดกาชาต่อไหม เอาละครับผมประกาศกิจกรรมกันนิดนึงนะครับตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าแย่งชิงการเป็นหนึ่งในใต้หล้านะครับผมเป็นกิจกรรม จี วี จี นะครับที่ให้ทั้งสี่เราเนี่ยสู้กันแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์เลยบอกเลยเป็นการทำสงครามที่ยิ่งใหญ่และมีรางวัลมากมายนะครับผมและผู้ที่ชนะนะครับจะได้รับรางวัลจำนวนมากมายไปครอบครองครับผมโอ้โหอย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมกันด้วยและอยากจะบอกว่าวางกลยุทธ์สู้ศึกพิชิตแดนสามก๊กนะครับผมใครยังไม่ได้ลองยังไม่ได้โหลดตอนนี้นะครับผมจัดมาเลยนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่ารีรอนะครับผมผมบอกเลยว่าจะได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องนะครับที่ดื่มด่ำและการเพลิดเพลินในการจัดทัพอย่างแน่นอนยังมีขุนพลนะครับในตำนานหลากหลายให้ทุกๆท่านได้ครอบครองและผจญภัยไปกับเขานะครับผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะตอนนี้เลยยังไงคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยวันนี้ที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช นักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน